ตอนนี้เต๋าอยู่ในสายกับเราแล้วเนี่ยฮะสวัสดีครับเต๋า
สวัสดีครับพี่ต้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ครับผมเดี๋ยวทักทายชาว Happy Time ทางหนองคายหน่อยละกันครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆชาว Happy Time ที่หนองคายเลยครับ สวัสดีครับ
<laughs> มาซาวแทร็กกันเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs>
อ่าเต๋าเคยมาหนองคายแล้วเรามีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหม
มีโอกาสแน่นอนครับผม
ครับผมนะฮะอีกนานเมื่อไหร่ก็รอนะนะยังไงก็อย่าลืมแวะมาทาง
ได้เลยครับ
Happy Time ด้วยนะครับอ่าวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่เปิดไปเมื่อกี้นี้นะฮะก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเพลงนี้พูดถึงอะไรฮะเดี๋ยวให้เต๋าแนะนำหน่อย
ครับ เพลงนี้ก็พูดถึงความความรักของคนสองคนนะครับ ที่
ฮะ
คนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าอีกคนหนึ่งจะไปจากเรา
อืมอืม
แต่เราก็ไม่อยากจะเสียเขาไปก็เลยจะพยายามทำทุกอย่าง
ครับ ฮะ
หวังพึ่งปาฏิหาริย์
อืมฮึอืมฮึ
หวังพึ่งทุกอย่างทำทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง
บนบานศาลกล่าวเอาหมดเลย
หมดทุกอย่างพยายามจะยื้อเขาไว้เป็น
<laughs> ฮะ
เป็นคนที่แบบอยากจะยื้อเขาไว้ แต่ว่า
ครับผม
ในใจก็รู้ว่าเอ๊ะมันต้องมาถึงสักวันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับผมแล้วก็เป็นเพลงนี้ออกมาครับ
ครับผมเศร้าเศร้ากันเลยทีเดียวเพลงนี้นะฮะ
ครับ
อ่าความพิเศษของเพลงนี้อยู่ตรงไหนฮะเต๋า
ความพิเศษของเพลงนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลย ตัวดนตรี
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
เราได้ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับจาก
ครับ
จากเพลงเก่าๆที่ผ่านมา ก็คือเราจะเน้น เน้นดนตรีสดมากขึ้น
อืม
ให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็แต่ว่ายังไม่ทิ้งดนตรีในแบบฉบับ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจะเป็นแบบ
ครับ
sound สังเคราะห์อะไรเงี้ยก็ยัง
ฮะ
ยังคงอยู่ครับ แล้วก็ เป็นแนวป๊อปร็อกเหมือนเดิมแล้วก็
อืมฮึอืมฮึ
น่าจะพิเศษตรงที่เนื้อหาของเพลงด้วย เพราะว่า
ครับ
เนื้อหาของเพลงเนี่ยก็เล่ามาจากชีวิตจริงของเต๋าเลย
อ๋อเพลงเพลงนี้มาจากชีวิตจริงของเต๋าเลยเนี่ย
ครับผม ใช่แล้ว
เคยรันทดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันก็ต้องมีบ้างครับพี่ช่วงวัยรุ่นนะฮะ
ฮะ <laughs> นะดูดูหน้าตาหล่อขนาดนี้มีช่วงรันทดด้วย
โอ้พี่ไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่ช่วยอะไรเลย
<laughs> นะ ใช่ไหมไม่ช่วยใช่ไหม
ครับ
<laughs> มันอยู่ที่ช่วงจังหวะเวลาของชีวิตนะฮะก็
ใช่ฮะประสบการณ์ประสบการณ์
ครับผมเนี่ยฮะตอนนี้
ครับ
feedback เป็นไงบ้างเต๋าเพลงนี้
feedback ตอนนี้ก็ อ่าดีครับดีครับคนคนก็ขอกันเข้ามาเยอะ
ครับผม
แล้วก็ได้รับ จากแฟนเพลง Twitter มา
ฮะ ครับผมนะฮะ
แล้วก็เราก็ได้เห็นแล้วว่าแบบมีคลื่นนี้เปิดเพลงนี้นะ แล้วก็
อ่า
แว่วๆว่าที่นี่
ที่นี่
New Entry อันดับเจ็ดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเพิ่งเข้าชาร์จกันเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ
อ๋อก็ ขอบคุณแฟนๆชาวหนองคายด้วย Happy Time ด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้ก็อยากขึ้นอันดับหนึ่งนะฮะก็
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องโหวตกันเยอะๆถูกไหม
ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
อ่า ร่วมโหวตกันเยอะๆในช่วงบ่ายนะครับก็ เอส เอ็ม เอส สี่หกแปดเก้าเก้าสามสามขอเพลงของเต๋ามาเต๋าเศรษฐพงศ์นะฮะกับวันสุดท้ายจะมาถึงร่วมโหวตได้เลยเนาะ
ครับผมสี่หกแปดเก้าสามอะไรนะ
สี่หกแปดเก้าเก้าสามสาม
สี่หกแปดเก้าเก้าสามสามนะครับผมฝากด้วยนะครับ
อ่านะครับ ตอนนี้อ่าความพิเศษของ เอ็ม วี เป็นไงบ้างตอนนี้พูดถึงความพิเศษหน่อย
เอ็ม วี ก็ได้พี่ออมสุชามาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วีให้ครับผมก็
อ่า ครับผม
ก็ความพิเศษก็จะมี อ่าเป็นเรื่องราว คล้ายๆในเพลงเลยครับแต่ว่าเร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 าจะเล่าผ่าน
ฮะฮะ อืมอืม
เป็นภาพสวยๆแล้วก็
ครับผม
ในเนื้อหาเนี่ย ผู้ชายก็จะสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้
อื ม
แล้วก็ไปแก้ไขอดีตปุ๊บมันก็สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันทำให้
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
ฮะ
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยต้องต้องรอเป็นรุ่นใน
อ่ะ
เอ็ม วี ครับผม
ต้องรอไปดูกันนะฮะก็
วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
ฮะน้ำตาไหลไหมฮะ เอ็ม วี ตัวนี้
อ้าวมีแน่นอนมีแน่นอน
<laughs> การันตีว่าเศร้าเศร้าถึงใจแน่นอนใช่ไหม
ครับ ครับ
นะฮะก็อ่ะต้องดูกันรอดูกันวันที่สิบกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะ
สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
โอเคเดี๋ยวรอดูนะฮะเอามีคำถามจากทาง
ครับ
คุณผู้ฟังทาง เอส เอ็ม เอส ด้วยก็ถามว่า ถามน้องเต๋าว่าหายปวดหลังหรือยัง
อ๋อยังครับยังครับยังยังปวดอยู่ใช่ครับก็
ยัง ยังปวดอยู่
ครับผม ออกกำลังกายหนักหน่อยฮะ
ครับผม อ่ายังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะนะฮะก็
ครับ
แล้วก็มีถามว่าเอ่อดีเจต้อครับฝากถามเต๋าว่าจะมีละครเวทีกับคชาเหรอคะ
เอ่อ
มีหรือเปล่าฮะ
เรื่องนี้เรื่องนี้ผมยังไม่ ไม่ชัวร์นะครับ
ฮะ
ก็ต้องต้องรอทางทางผู้ใหญ่เข้ามาพูดกับเราอีกทีหนึ่งเพราะ
อืม
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปคุยกับทางทางนู้นเลยนะฮะก็ก็รอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็รอรอเหมือนกันครับ
ครับผม ฮะ อ่ะรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็มีคำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อพูดถึงอาการปวดหลังนะฮะยังไงก็หายเร็วๆแล้วกันเนาะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมบอกช่องทางการติดติดตามผลงานของเต๋าหน่อยแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ที่ไหนครับ
ก็ตอนนี้นะครับดาวน์โหลดเพลงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ TrueMove
อ่า
ก็ ดาวน์โหลดได้เลยเพียงแค่กดสอง สอง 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 สี่ตัวโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับส่วน
อ๋อ
ใครที่
ครับ
อยากจะโหลดใน iTunes นะครับ
ฮะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวาเลนไทน์นี้สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้ว
อืมครับผม
นะฮะก็ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็จะมี Twitter Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage นี่คือเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่
อ่า
นะครับผมก็ชื่อเต๋าเพียงพอนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับ
ก็ search ได้นะครับก็น่าจะเจอกันแล้วก็เข้าไปคลิกไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปฝากข้อความก็ได้
ครับ
เดี๋ยววันไหนเต๋าเล่นอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปดู
อ่า
นะครับผม
ได้เลยนะครับเดี๋ยวให้เต๋าฝากอะไรกับแฟนๆส่งท้ายกันหน่อย
ครับ ครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับที่ขอเพลงเข้ามาจนติด New Entry อันดับเจ็ดนะครับก็
ครับผม
อยากได้อันดับหนึ่งนะ <laughs> อ้อนหน่อยอ้อน
<laughs> อยากได้หนึ่งก็ต้องต้องอ้อนแฟนๆของเต๋าก็ใช้ส่ง
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส มาเยอะๆแล้วกันเนาะ
อ้อนต้องอ้อนแฟนๆนะฮะขอเพลงก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงด้วยนะครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะฮะก็เป็นอีกผลงานหนึ่งนะครับที่ ที่มาจากส่วนหนึ่งในชีวิตเต๋าด้วยแล้วก็เป็นเพลงแนวที่เต๋าชอบมากด้วยครับก็อยากให้คนผู้ฟังนะครับชอบด้วยแล้วก็ขอเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม
อืมอืม ครับผม
เอ็ม วี ด้วยวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
ครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณเต๋านะมีโอกาสเดี๋ยวเราได้เจอกันที่หนองคายอีกรอบนึงเนาะนะฮะครับผม
ยินดีเลยครับพี่ต้อครับขอบคุณพี่ต้อมากนะครับ
อ่าครับวันนี้ขอบคุณเต๋าด้วยเดี๋ยวให้ฟังก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเต็มๆสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะส่งท้ายวันนี้ขอบคุณเต๋าสวัสดีครับ
Yeah ขอบคุณครับสวัสดี